สมมติอันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่องของฟังก์ชันคลื่นนะครับ ให้แสดงว่า differentiate ของตั้งแต่แล้วก็มาเจอกับ integrate ตั้งแต่ลบ infinity ของ infinity ของฟังก์ชันคลื่นที่เป็น complex อันหนึ่ง ทำกับอีกฟังก์ชันคลื่นหนึ่งที่ เป็นฟังก์ชันคลื่นที่ 2 แล้วมันเท่ากับ 0 ซึ่ง เงื่อนไขก็คือว่าทั้งสองอันนี้มัน normalization ได้ แล้วก็ ให้มันแสดงว่ามันเท่ากับ 0 นั้นเราจะทำยังไง อันดับแรกเลย เรามองโจทย์ปุ๊บเราจะเห็นว่าเราสามารถดึง differentiate เข้ามาข้างในได้นะมันก็จะกลายเป็น จาก 1 เนี่ยมันก็จะกลายเป็น integrate ลบ infinity ถึง infinity แล้วก็ diff ข้างใน แต่ว่า diff อันนี้มีฟังก์ชันคลื่น 2 อัน นั้นมันก็จะกลายเป็น หน้า diff หลัง diff หลังก็กลายเป็น บวกหลัง มัน diff dt นี่นะ บวกหลัง diff หน้า โอเค แล้วก็ ทีนี้เราจะทำต่อไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ อันนั้นมันจะมีนิยามของอันนี้ก็คือฟังก์ชัน diff ของฟังก์ชันคลื่นเนี้ยเทียบกับเวลามันก็จะกลายเป็น I h bar 2m แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นของ complex conjugate ฟังก์ชันคลื่นที่เป็น complex conjugate ทีนี้มันจะเป็นลบ i อันนี้มันจะบวก I h bar ส่วน 2m บวก I h bar v ก็ โอเค ทีนี้เราก็แค่แทนค่าลงไปนะจาก 1 มันก็จะกลายเป็น integrate ลบ infinity ถึง infinity แล้วก็ เราก็แทนอันนี้ไปเลยเป็นฟังก์ชันคลื่นที่สองก็จะกลายเป็นบวก I h bar ส่วน 2m partial diff แต่นี้เป็นฟังก์ชันคลื่นอันที่สองแล้วก็ diff สองครั้งลบ I h bar v แล้วก็ฟังก์ชันคลื่นอันที่สองโอเค แล้วมันมีอีกอันหนึ่งก็คือบวกกับอะไรก็เป็นบวกกับฟังก์ชันคลื่นอันที่สองอันนี้ ข้างในก็แทนไปก็แทนเป็นสมการอันนี้ไป มันก็จะกลายเป็นลบ I h bar ส่วน 2m partial diff บวก I ส่วน h bar อึ๊บแล้วก็ dx โอเค ก็จะเห็นว่าถ้าเรากระจายไปอันนี้มันจะเป็น wave function คลื่นอันที่หนึ่ง ถ้าเรากระจายไปจะสังเกตว่าเราสามารถตัดพจน์นี้กับพจน์นี้ได้ โอเค นั้นมันก็จะเหลือเป็นเก ที่ถึงมิติก็แล้วก็คูณอยู่กับ I h bar ส่วน 2m แล้วก็บวกด้วย นี่ก็เป็นลบ I h bar ส่วน 2m โอเค ซึ่งจะสังเกตว่าเราสามารถดึงลบ I h bar มาได้ มันก็จะกลายเป็นบวกลบ 1 2 แล้วก็สามารถจะกลายเป็นแบบนี้ได้ มันก็จะดึงมาก็จะเป็นลบ I h bar ส่วน 2m นั้นอันหลังต้องขึ้นมาก่อน มันก็จะกลายเป็น integrate ของลบ infinity ถึง infinity แล้วก็พจน์หลังขึ้นมาก่อนก็จะกลายโอเค แล้วก็ถ้าอันนี้มันมีลบอยู่ข้างนั้นมันก็ต้องกลายเป็นลบ มันถึงจะกลายเป็นบวก โอเค มันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันขึ้น แล้วก็ แล้วก็ dx โอเค ทีนี้เราต้องใช้ integral by part แล้วทีนี้มันต้อง integral by part สองครั้งคือของเทอมนี้ แล้วก็ของเทอมนี้มันจะยุ่งยากหน่อย แต่ไม่เป็นไรก็ลองทำไปเลยก็ integral by part การ integrate ทีละส่วนก็เราจำได้คือรังสี uv ก็คือ uv ลบ integrate v du ฉะนั้นอย่างพจน์แรกเนี่ย u มันก็จะกลายเป็นนี้ du มันก็จะกลายเป็น du ส่วน dx เนี่ยมันก็จะกลายเป็น d wave function ส่วนด้วย dx นั้น du เนี่ยมันก็จะกลายเป็น du wave function ส่วน dx แล้วก็คูณอยู่กับ dx ส่วนนั้น dv มันก็จะกลายเป็นเท่ากับอันนี้ นั้นถ้าเป็น integrate dv ซึ่งมันก็เท่ากับ v มันก็จะเหลือแค่ diff ครั้งเดียว มันก็จะกลายเป็น แบบนี้ โอเค แล้วก็ของกรณีของอีกเทอมหนึ่งมันก็จะกลายเป็นของเทอมหลังก็คือเทอมนี้ ก็ใช้ by part อีกเหมือนกันก็ u มันก็จะกลายเป็นอันนี้ du ส่วน dx มันก็จะเท่ากับ d wave function conjugate นี้ส่วน dx นั้นถ้า du เฉยๆ มันก็จะกลายเป็น du wave function นี้ส่วน dx แล้วก็คูณอยู่กับ dx โอเคแล้วก็ dv นั้นก็จะเป็นอีกพจน์ที่เหลือมันก็จะกลายเป็นอันนี้ มันก็จะกลายเป็น partial diff ของ wave function ที่ 2 dx อันนี้ นั้นถ้า integrate dv มันก็เท่ากับ v นั้นมันก็เหลือแค่ diff ครั้งเดียว มันก็กลายเป็น dx อันนี้ โอเค นั้น จากอันนี้ เราก็ค่อยแทนไปมันก็จะกลายเป็น uv ลบ integrate v du ไปมันก็จะกลายเป็นเท่ากับ 1 เท่ากับ มันก็จะกลายเป็น มันต้องมีลบ i h bar อยู่ข้างหน้าก่อนลบ i h bar ส่วน 2m แล้วก็กลายเป็น uv ก็เป็น uv ขอบเขตลบ infinity ถึง infinity ลบ integrate v du v du ก็กลายเป็นอันนี้ แล้วก็ du ก็กลายเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้มันจะเอามาลบกันนะมันก็จะเป็นลบด้วยกับอะไร มันก็จะลบด้วยกับก็ integrate by part อีกเหมือนกัน ก็มาแทนค่าก็เป็นอันนี้ แล้วก็ uv v ก็เป็นอันนี้ V ก็คืออันนี้ ลบ infinity ถึง infinity แล้วก็ลบ integrate v du ก็เป็นอันนี้ แล้วก็ du ก็กลายเป็นตัวนี้ มันจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อย แต่ว่าเราค่อยๆทำ อันนี้เปลี่ยนจาก total diff เป็น partial diff มันก็จะกลายเป็นอันนี้ นี่เป็น dx แล้วก็ปิด แล้วก็ขอบเขตลบ infinity ถึง infinity ลบ infinity ถึง infinity ซึ่งถ้าเรา integrate แล้วมันก็จะกลายเป็น0นั้น 1 มันจะเท่ากับ 0 ซึ่งเราก็จะตอบแล้ว โอเค ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึง เราต้องคอยไปไล่ๆดู โดยเฉพาะตอน integrate by part เนี่ย ตอนหลังอาจจะพลาดได้ แล้วก็ตอนที่ไปแทนค่าตอนแรกๆ ก็อาจจะพลาดก็ต้องคอยระวัง แต่ว่าคณิตศาสตร์มันก็จะสอนให้เราหมั่นสังเกตแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้อง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโจทย์ตัวอย่างเรื่องของฟังก์ชันคลื่น